เอาจริงครับ
เอาอะไรกัน
เปลี่ยนกระเป๋า
ฮะ
อุ้ย ไปเดินห้างกัน เราจะไปพารากอน
เที่ยว
เขาเรียกว่าสยาม
ต่างหูดูต่างหูหรือเปล่า
หญิงค่ะไม่ใช่ชายแล้วนะ ไม่ใช่ชายแล้วนะเจอหญิงแล้วนะ
ใครเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ผมเป็นห่วงนะ
อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย เออเป็นไร
ไปหาของใหม่อีกใช่ไหม ไปหาของใหม่
คนไม่ใช่ชายหัดแล้วนะ
หญิงหัดนะมันไปหาของใหม่ว่ะ แป้ เล่นกับมันดิ เล่นกับมัน
โอ้กระเป๋าอีกแล้ว
ฮะ
เนี่ยสักพักแล้วนะหนูนั่งอยู่ในห้องแต่งตัวเดี๋ยวก็เลื่อนนะเดี๋ยวก็เลื่อนนี้ผมเอานี้ก็ได้ใส่นั้นก็ดี
แม่ดูหยิบเสื้อหนู
ฮะฮะ
หยิบเสื้อหนูมาใส่นะ
ได้ไหม
ได้ไหม
อ่ะลองดูสิ
ฉันนะเธอ
เดี๋ยวเข้าไป
อร่อย
เอ็ม
เขาจะใส่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วพี่หนิงไม่ขึ้นมา
ฮะ
เขาจะใส่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วบอกเสื้อรัดรูปพอรัดรูปพอไหม
ฮะ
มันเสื้อออนนะ ขโมย
ต้องให้ใครจัดการเนี่ย มอดออยู่ไหนเนี่ย
หน้าอยู่
ฮะ
ซักหน้าอยู่
บอกว่าเปรี้ยวสวย
เดี๋ยวโมโนมา
อะไรนะ
เขาบอกว่าเปรี้ยวสวย
มีคนชมว่าสวยอะทำไงอะ นางเอกของเราก็สวย จิกเข้าสู้ลูกมาละมาละ แทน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 
ข้างหลังตึง
โอ้ยใส่ได้ว่ะเปรี้ยว
แต่ข้างหลังตึงมากเลยแตกมาหน้า
ถ้าเสื้อเราแตกนะ
ฮะ
ถ้าเสื้อเราแตกนะ เธอโดนทุบ
เสื้อเติร์ด แล้ว
ฮะ
เธอติดกับไม่ได้ก็ไม่ต้องติด
ได้ไหม
ไปตามมอดอมาหน่อยปะ
ได้ไหม
หัว
ได้ที่แปลว่าไม่ได้
แม่
ได้ไหม
ได้ว่ะ
เห็นไหมวางมอครับ
นู่นเดินไปนู่นข้างหลังนะ
ไปให้มุกดาดูก่อน ไปให้มุกดาดูก่อนเลยฉันอยากจะรู้ว่ามอดอว่าไง
เร็วเร็วถาม
ไม่ต้องไป
ไปมาแล้ว
มุกดา
ไปมาแล้ว
มาเดี๋ยวพี่เป้มาเดี๋ยวพี่เป้
มุกมุกมุก
ได้ไหม
ฮะ
เป็นเสียเสียไงไม่ได้เหรอพี่มุก
ได้ไหม
ใส่ไปไหน
มีกระเป๋าเหน็บไหม
ขอทักนะ
กล้าเนาะ
ได้ไหม
ไม่ได้ ถอดคืน
เห็นไหมล่ะเป็นคนเดียวที่พูดแล้วยอมถอดอ่ะ
เสื้อพี่เปรี้ยว
ยืดแล้ว ไม่ได้พี่เป็นไรไม่รู้ เดี๋ยวก็ต้องหูมาใส่
เขาเป็นไรอ่ะ เขาอยากได้ใช่ป่ะ
เขาอยากได้เขาลือสักหาว่าแม่
เหรอ
ใช่แล้วทุกคนห้าม
เออ
ถุงนี้ก็ได้ถุงนี้ไม่มีใครใส่หรอก
อ๋อเหรอ แล้วดูดิคิดว่าเขาจะรื้ออะไรต่อไหม
ว่าคงหานาฬิกาไม่ก็สร้อยอะไรอย่างเงี้ย
แม่ ดูเพื่อนดิ ไปดูเพื่อนดิ ไปดูเพื่อนดิไปดูเพื่อน
คนชมพี่เปรี้ยวเยอะมาก
ไม่ผมอันนี้อยู่ผม fitting อยู่
อุ้ยให้ดูไม่อยากให้ดู หุ่น
จะว่าไปพี่ก็ผิวดีนะ
โอ้ยอย่ายุ่งเลยนะ โอ้ย
เสียงต้องอีกรอบ
เอาอีกเหรอ
เฮ้ยมาเนี่ย
ฮะ
เขาบอกว่ามาคนเดียวป่วนทั้งกอง
อะไรนะ
เขาบอกว่ามาคนเดียวป่วนทั้งกอง
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
พี่เข้มเขาบอกว่ามาคนเดียวป่วนทั้งกอง
อันนี้ไม่ปกติเหรอ เขาปกติเขาอยู่กองเงียบๆกันเหรอ
ฮะคุณถามผมเหรอ
ครับ
ใช่ครับปกติเขาอยู่กองเงียบสุขุมนุ่มลึกสุดๆครับ
เพิ่งจะมีเสียงวันนี้เหรอครับ
ครับ ทำไมครับ
ช่างไม่มีอารมณ์สุนทรีเอาซะเลย
เป็นยังไงครับอารมณ์สุนทรี
นี่ไงอย่างนี้ไงสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคน
ผมขอหนึ่งบทเพลง
โอ้เธอนวลเหมือน แล้วน้าต่ออะไรวะ น้าต่อ เดี๋ยวมาไปหาน้าต่อน้าต่อร้องเพลงดีมากเพลงนี้ผมชอบมาก
โดนนางเอกตีไปแล้ว
ชื่อเพลงตู่เธอนวล
ดีที่เพลงเพราะเลยครับ
แล้วยังเด้งดึงอะไรสักอย่างนะแต่ต้องลองฟัง ต้องฟังกันนะต่อ
สวยน่ารัก
เนี่ยดูดิเขานั่งกันเรียบร้อยเนี่ยเขานั่งกันเรียบร้อยเนี่ยดูเนี่ยเขาอยู่กันเรียบร้อย เนี่ยเขาอยู่กันเรียบร้อยหมดเลยเนี่ย ดูสิ คนอยู่กันเรียบร้อยหมด นี่จะเข้าฉากแล้วใช่ป่ะ
ได้ครับ
ไม่เป็นไรใส่เลย
วันไหนนะ วันไหนคุณหญิงใหม่ถ่ายนะ
อุ้ย
บอกด้วยเดี๋ยวอยู่ดู
แม่ไลฟ์เลย ไม่กินอีกแล้วเหรอไม่กินขนมอีกแล้วเหรอ ไม่กินอีกแล้ว
ใครใครขนมใครขนมใครหยุดเลยทัศนียา
ขนมผมเองครับ
ขนมใคร
ขนมผมเอง
อะไรนะ
ไม่กล้า
ไม่ได้
เพื่อนกัน เพื่อนกัน แม่เป้กินเยอะมากวันนี้เป้กินขนม
เป้จะบอกว่าเป้เริ่มหน้าบวมแล้วนะลูก
ไม่ เป้บอกว่าเหตุเกิดจากซีนไฟไหม้วันนั้น
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะคืออะไรไม่เข้าใจ
หน้ามันสุกเหรอ
ทำไม คืออะไรมุกอะไรกันอ่ะ มุกอะไรมุกอะไรมุกดามุกอะไร
แม่เล่าเหรอพี่ขอโทษ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ คืออะไรคืออะไรแป้
แม่ไลฟ์อยู่นะ
สิ
แม่ไลฟ์นะไม่ใช่วิดีโอนะตัดไม่ได้
อธิบายมาดิ
เป็นเรื่องของเขาแม่ต้องให้เขาเล่าไม่แต่หนูเปิดหัวข้อไปแล้ว
คือ
แต่ตอนแรกหน้ามันตึงแล้วเข้าฉากไฟไหม้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมันคลาย
อะไรคายโบท็อก หรือฟิลเลอร์ หรือไหม โบท็อกคาย อ๋อ
สวัสดีครับ
อ๋อโบท็อกใช่ไหม
สวัสดีครับ
นี่อยากได้อะไรอ่ะอยากได้อะไรกันเนี่ยป๋าเข้ามาแล้วไปขอป๋า พ่อ ลูกๆเขามีของจะขอ
จะเอาอะไรกันจะเอาอะไรกัน
ฮะ
เอาอะไรกัน
อ่ะบอกไปเลยอยากได้อะไรบอกไปเลยอยากได้อะไร เอาสิ
ดูเสียงดูเสียงเสียงสองมาแล้ว เสียงสองมาแล้ว
อยากได้อะไรกัน
เลยค่ะ
อยากได้อะไรกันเราบอกขอไปเลย
อยากได้ละครจากพลอย
แม่เท่านั้น แม่หนิงเท่านั้น ใช่ไหม
ยังไงก็ต้องผ่านทั้งคู่
เออ
ไม่ทิ้งหรอกอีกคนเขาก็ไม่เคยทิ้ง
พ่อปูเป้หน้าบวม โบท็อกละลาย
พูดจริงพูดเล่น
ไปถ่ายฉากไฟไหม้โบท็อกละลาย
อ๋อเผากระท่อม
ใช่โบท็อกละลาย
ใครจุดไฟเอาตังค์มาให้แม่เลย
แม่เกือบไหม้ทั้งป่าแล้ววันนั้นนะ
ดีๆเดี๋ยว
สายรายงานมาว่าเกือบทับไม่ทัน
เกือบไหม้ทั้งป่า
ป่าตัวจริงนะ
ป่าโหมกด้วย
โอ้ย ได้เหรอ
ป่าโหมกได้ อ๋อเหรอรักตัว
ป่า